จอมเวทปราบมารโชเน่นอนเมียวจิในตอนที่แล้วคือ
เจ้าคือหลานของเซเมคนนั้นใช่ไหมเนี่ย
อย่าเรียกข้าว่าหลานนะ นามของข้าคือมาซาฮิโร่ อาเบะโนะมาซาฮิโร่ มีท่านปู่เป็นคนเก่งกาจแล้วมันเกี่ยวอะไรด้วยเล่าอ๋อ
เจ้าน่ะ เริ่มจะมองเห็นแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่แล้ว เมื่อกี้ข้าจำได้หมดแล้วล่ะว่า ยานมองอสูรของข้าถูกท่านปู่ผนึกเอาไว้นี่เองอะ ตอนยามเมื่อพระเพลิงเผาผลาญวังหลวง เฮ้ย
คงเหนื่อยแล้วสินะวุ่นวายน่าดูเลยเนาะพิธีบรรลุนิติภาวะเนี่ยเจ้าหนูมาซาฮิโร่ตัวน้อยน่ารักคนนั้นกาลเวลามันผ่านไปเร็วจริงๆเนาะ
เข้าพิธีตอนอายุสิบสามเนี่ยมันช้าไปด้วยซ้ำ
น่าน่าไม่เห็นเป็นไรเลยนี่นาข้าน่ะแสนจะดีใจเหมือนกับว่าลูกศิษย์หัวขี้เลื่อยสามารถยืนขึ้นมาบนลำแข้งตัวเองได้สักที
ข้าจำไม่ได้ว่าเคยเป็นศิษย์ของเจ้านะ
แต่ว่าจะดีเหรอที่ปลีกตัวมาจากงานพิธีเนี่ยวันนี้จะเป็นพระเอกของงานไม่ใช่หรือไงเล่า
เฮ้ย ข้าเกรงมาตั้งแต่เช้าเล่นเอากินข้าวปลาไม่ลงเลยแถมแขกเรือก็มากันไม่ขาดสายข้าเหนื่อยจะตายอยู่แล้ว
ก็นะพวกขุนนางเนี่ยไม่ค่อยจะมีเรื่องให้ตื่นเต้นนี่นะก็เลยพากันแห่มาเพื่อร่วมพิธีบรรลุนิติภาวะของหลานของโหราจารย์มหาเวทอนเมียวกันเพียบ
เชอะ ข้าไม่ใช่ตัวประหลาดสักหน่อยอ่ะ
น่าน่าอย่าหัวเสียไปหน่อยเลยน่า
เออ มาซาฮิโร่
อะ ท่านพ่อ ขอโทษนะขอรับ ข้ารู้สึกเหนื่อยๆ ก็เลยอยากจะขออนุญาตไปพักที่ห้องนะ
มันก็ช่วยไม่ได้แหละนะพ่อเองก็ไม่นึกเหมือนกันว่าแขกเรือน่ะจะมากันมากมายขนาดนี้ ว่าแต่มาซาฮิโร่ เรื่องพรุ่งนี้น่ะพ่อมีที่หนึ่งอยากจะให้เจ้าไปกับพ่อหน่อยนะ
ไปกับท่านพ่อเหรอขอรับ
ใช่ไปที่ตำหนักของท่านฟูจิวาระโนมิจินางะไงล่ะท่านบอกว่าถ้าหลานคนเล็กของอาเบโนเซเมเข้าพิธีบรรลุนิติภาวะแล้วก็อยากจะเจอเด็กคนนั้นสักครั้งนะสิ ฝากด้วยนะ
ขอรับ
เอ๊ะฟูจิวาระโนะมิจินางะเจาะจงว่าอยากจะให้ไปพบแบบนี้มันนับว่าไม่เบาเลยนะ
เหรอ
อะเหรออะไรของเจ้าเหรอพูดถึงฟูจิวาระโนะมิจินางะแล้วล่ะก็เป็นคนที่ได้เลื่อนตำแหน่งจากมหาเสนาบดีฝ่ายขวาไปเป็นมหาเสนาบดีฝ่ายซ้ายตอนนี้เรียกได้ว่าเขาเป็นคนที่ทรงอิทธิพลที่สุดในราชสำนักเชียวนะ เจ้าน่ะภูมิใจเอาไว้เหอะ
เชอะ บอกว่าอยากเจอหลานของเซเมน่ะไม่เห็นหน้าดีใจตรงไหนเลย
ทำไงได้เล่าถ้าแค้นนักแล้วก็รีบๆเอาชนะเซเมให้ได้ดิ
อ๋ออย่างท่านปู่เหรอสักวันข้าจะแซงหน้าให้ได้เลยคอยดู
โอ้ยห้าวหาญชาญชัยดีนี่นาพยายามเขาล่ะ เอ๊ะแล้วรถอ่ะ
เอ๊ะเออเราจะเดินไปอ่ะ
ฮะเดินไปเหรอ
คนที่อยู่บนไหล่ข้าตลอดอย่างเจ้าน่ะอย่ามาทำเป็นบ่นไปเลยนะ
โอ๊ย
เออ เดี๋ยวเหอะมาซาฮิโร่อย่าทำรุนแรงแบบนั้นสิ
เขาเรียกว่าสั่งสอนขอรับสั่งสอน
สั่งสอนงั้นเหรอเจ้าเดี๋ยวนะมาสั่งสอนข้าอย่ามาตลกหน้าปะเถอะ
นี่เจ้าอย่ามาเถียงข้านะเอาละท่านพ่อเราไปกันเถอะ
ท่านที่อยู่บนไหล่ของเจ้าท่านนั้นน่ะเป็น
ใช่แล้วใช่แล้วพูดไปเลยโยชิมาสะ
โยชิมาสะข้ากำลังรออยู่พอดี เข้ามาสิ
ขอรับ
นั่นสินะมันต้องเกรงอยู่แล้วแล้วเนอะมีขุนนางที่พูดจาไม่เข้าหูและสุดท้ายก็ต้องโดนมิจินางะกลั่นแกล้งจนต้องย้ายไปอยู่บ้านนอกคอกนามากมายเป็นภูเขาเหล่ากาเลยอะ ฟังนะมาซาฮิโร่ตอนแรกนี่แหละสำคัญที่สุดเลยจะต้องพยายามทำตัวเป็นคนว่าง่ายนิสัยดีแล้วก็ดูเป็นออนเมลจิฝึกหัดที่เอาจริงเอาจังต้องพยายามแสดงให้สุดชีวิตเลยนะ เฮ้ยอย่ามาเมินข้าแบบนั้นสิ คนเขาอุตส่าห์ช่วยสอนให้ว่าต่อไปนี้ต้องคอยระมัดระวังตัวเรื่องอะไรบ้างแท้ อุตส่าห์บอกให้ก็น่าจะตอบรับกันหน่อยสินี่มาซาฮิโร่ลองตอบรับว่าขอรับสิขอรับน่ะเนอะพ่อหลานของเซเม
เฮ้ย เอ้ยอย่ามาเรียกว่าหลานนะ อุ้ย เออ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 
<laughs> ท่านมิจินางะ จริงๆแล้วแม้ท่านอาจจะมองไม่เห็นแต่ว่าที่นี่นะมีปีศาจอยู่ตนหนึ่งนะขอรับ
หืม
แล้วก็มันกำลังแกล้งหยอกเย้าลูกชายข้าอยู่ขอรับ
อะไรนะเป็นความจริงเลยเนี่ย แล้วเจ้าปีศาจตนนั้นมันมีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงกัน
ก็แบบนี้ไงเล่ามิจินางะนี่ไงนี่ไง
โยชิมาสะ เจ้ายังเฉยอยู่แบบนี้ก็แสดงว่า มันไม่มีพิษภัยต่อข้าสินะ
ขอรับ แน่นอนขอรับท่านไม่ต้องเป็นกังวลไปขอรับ
แล้วตอนนี้มันอยู่ตรงไหนล่ะ เจ้าปีศาจที่ว่านั่นน่ะ
เฮ้ยโถ่เอ้ยมองไปคนละทางเลยนะเนี่ย มองที่ไหนกันแล้วนี่นี่ทางนี้ทางนี้ฮัลโหลฮัลโหลใครอยู่นี่นี่
ฮะ มกคุง
มาซาฮิโร่
เออเออขอรับ
เฮ้ย
สมกับลูกชายของโยชิมาสะจริงๆทั้งที่ยังไม่ได้ร่ำเรียนศาสตร์อนเมียวอย่างเป็นทางการแท้ๆก็สามารถมองเห็นในสิ่งที่คนธรรมดาไม่เห็น
ฮะ เออเออคือว่าข้า
ร่ำเรียนมาตั้งแต่ก่อนจำความได้ต่างหากแล้วเอาไม่สิบอกมิจินางะไปเลยว่าถูกยัดเยียดให้เรียนน่ะนะ
ฟังด้วยนะมาซาฮิโร่ ขอให้เจ้าตั้งใจศึกษาหาความรู้และมาทำงานเพื่อข้าก็แล้วกันนะ
ขอรับข้าจะพยายามขอรับ
นั่นไงเห็นไหมล่ะเพราะข้าแท้ๆจะถึงได้คำชมแบบนี้อ่ะ
ขอรับ
มาซาฮิโร่ พ่อมีเรื่องต้องสนทนากับท่านมิจินางะ ระหว่างนั้นเจ้าออกไปเดินชมสวนก่อนก็แล้วกันนะ
เออเออขอรับ ว้าวสุดยอดจริงๆเลยฮะ
ก็นะ แต่ว่าคามาตาริที่เป็นต้นตระกูลฟูจิวาระน่ะสมถะกว่านี้เยอะเลยอ่ะ
เฮ้ รู้แม้แต่เรื่องเมื่อหลายร้อยปีก่อนด้วยเหรอเนี่ย
ก็ข้าบอกเจ้าไปแล้วไงว่าไม่มีเรื่องอะไรที่ข้าไม่รู้หรอก
ก็ข้าไม่นึกว่าเจ้าจะอยู่มานานขนาดนั้นเนี่ย
เชอะ ยิ่งกว่านั้นนะมิจินางะน่ะเพิ่งจะยิ่งใหญ่ขึ้นมาก็เมื่อเร็วๆนี้เองละ
เหรอ นี่แค่สวนแห่งนี้ก็ใหญ่กว่าบ้านเราแล้วนะเนี่ย
นี่นี่แค่นี้อย่าเพิ่งตกใจไปสิถ้าเป็นเขตพระราชฐานแล้วก็มันใหญ่โตมโหฬารกว่าตำหนักนี้จนเทียบกันไม่ติดเชียวนะ
เหรอ นี่ข้าจะหลงทางไหมเนี่ย
ไว้ใจได้เลยถ้าเจ้าหลงแล้วก็ข้าจะรับผิดชอบนำทางกลับให้เองนะ ฮึบ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมกคุงคิดจะเข้าไปในวังหลวงกับข้าเหรอ
ไม่ต้องห่วงสบายมากในวังหลวงนะเป็นรังของพวกภูตผีปีศาจเลยล่ะเพิ่มค่าเข้าไปอีกตัวมันก็ไม่ต่างจากเดิมหรอกน่าไม่ต้องห่วง
เฮ้อ นี่มกคุง ทำไมถึงไม่อยู่กับข้าล่ะ ตอนแรกน่ะมาอยู่ข้างๆข้าเพราะว่าข้ามองไม่เห็นพวกภูตผีปีศาจไม่ใช่เหรอ แต่ว่าตอนนี้ข้าก็เริ่มมองเห็นแล้วไม่ต้องห่วงแล้วนี่นะ พอเข้าพิธีบรรลุนิติภาวะแล้วข้าเองก็เป็นผู้ใหญ่แล้วด้วย
ก็แค่ภายนอกเท่านั้นแหละ
มันก็ใช่อยู่หรอก แต่ข้าจะตั้งใจฝึกวิชาเพราะงั้นเจ้าจะกลับไปหาท่านปู่ก็ได้นะ
อะไรกันเล่าไม่คิดจะไล่ข้าไปให้พ้นๆงั้นเหรอ
อ๋อ อ๋อหรือว่าโมคุงไม่อยากจากข้าไปละสิเนี่ยคงเหงาใช่ไหมะ <laughs> อะแทงใจดำละสิเนี่ย
เฮ้ย
อะ เดี๋ยวก่อนสิมกคุง อยู่ๆเป็นอะไรไปอะฮะ มกคุงเป็นอะไรไปเหรอ
มีอะไรบางอย่างอยู่ที่นี่
ที่นี่เหรอ ข้าไม่เห็นรู้สึกอะไรเลยนี่
มันก็ไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วล่ะ เฮ้ยแต่ว่ามันเคยอยู่ที่นี่จริงๆ เป็นของพวกอมนุษย์แต่ว่าเป็นอะไรบางอย่างที่ข้าไม่รู้จัก
งั้นหรือเป็นคำสาปแช่งที่จ้องเล่นงานท่านมิจินางะ
ไม่ใช่มันไม่ใช่พวกคำสาปหรอก
ฮะ งั้นเป็นอะไรอ่ะ
นี่มาซาฮิโร่ เรื่องแค่นั้นนะหัดค้นหาด้วยตัวเองบ้างดิ
เอ๊ะ แหมแบบว่าข้าน่ะยังเป็นเด็กอ่อนหัดอยู่เลยนี่
แล้วที่เมื่อกี้บอกว่าเข้าพิธีบรรลุนิติภาวะแล้วเขาเท่ากับเป็นผู้ใหญ่แล้วนะใครเป็นคนพูดกันเล่าฮะ
อะ
พวกท่านน่ะทำอะไรกันอยู่น่ะ
วิ อ๋อ
ทำอะไรอยู่เหรอ อ๋อแล้วสิ่งมีชีวิตนั่นคืออะไรอ่ะ
เอ๊ะ นี่เจ้ามองเห็นเจ้านี่ด้วยเหรอ
อย่ามาเรียกเขาว่าเจ้าใช่นะ บุตรีของมหาเสนาบดีฝ่ายซ้ายแล้วสินะ มองเห็นข้าก็แสดงว่าเจ้าคงจะมองเห็นพวกอมนุษย์ตนอื่นด้วยแล้วล่ะสิ
จ้ะ
คงจะลำบากสินะท่านหญิงแห่งตระกูลขุนนาง
อืมไม่หรอก มีท่านเซเมคอยช่วยคุ้มครองอยู่ ข้าไม่เป็นไรหรอก ท่านพ่อเองก็บอกแบบนั้นเหมือนกัน
ท่านปู่กางเขตอาคมครอบไว้
ท่านคงเป็นเด็กที่มากับท่านโยชิมาสะวันนี้สินะ
ใช่ ข้าชื่อมาซาฮิโร่น่ะ
มาซาฮิโร่เหรอ จะเป็นอนเมียวจิด้วยเหรอ
ใช่
<laughs> เป็นหลานของท่านเซเมนี่นาข้าว่าท่านต้องเป็นอนเมียวจิที่เก่งกาจแน่ๆเลย
ถึงไม่ใช่หลานของท่านปู่ ก็มีอนเมียวจิที่เก่งกาจอยู่เยอะแยะไปนะ
อ๋อ นั่นสินะจริงด้วยสิขอโทษนะ
เออเออ เออ ไม่เป็นไรหรอก ข้าน่ะ ต้องไปแล้วล่ะ
เฮ้ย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  ท่านหญิงคนนั้นน่ะมองเห็นข้าแล้วไม่ตกใจเลยเนาะ ปกติแล้วถ้าเกิดมองเห็นแบบข้าน่ะเขาต้องกลัวจนตัวสั่นไปแล้วนี่นะ คงเพราะนั่นละมั้งเพราะเชื่อว่ามีมหาเวทอนเมียวที่ยิ่งใหญ่คอยคุ้มครองก็เลยไม่ต้องกังวลละสิ สุดยอดจริงๆเลยนะเซเมเนี่ย เฮ้ยฟังข้าอยู่หรือเปล่า นี่
ดีละสักวันข้าต้องเหนือกว่าท่านปู่ให้ได้
ชะเอาเหอะพยายามเข้าก่อนแล้วกัน แต่ว่าหน้าตาน่ารักดีนะท่านหญิงคนนั้นน่ะ
เออ เออ
อืมเจ้าเองก็ไม่ได้รังเกียจเธอเหมือนกันไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยดวกหูนะ
เอ้ย
อืม
โอ๊ย
ป่านเนี่ยท่านมิจินางะกับท่านพ่อคงจะคุยกันเสร็จแล้วมั้ง
เออก็เรายืนคุยกันเรื่องท่านหญิงของที่นี่ซะนานเลยนี่นะ
ท่านมาซาฮิโร่
ฮะ อ๋อ ท่านยูกินาริ เมื่อวานเนี่ยข้าขอขอบพระคุณท่านที่มาเป็นคนสวมหมวกให้ข้าในพิธีขอรับ
อ๋อไม่เป็นไรหรอก คนที่ไปขอร้องท่านมิจินางะว่าขอเป็นคนสวมหมวกให้น่ะคือข้าเองนี่นะ ก่อนนี้ข้าก็ได้รับความช่วยเหลือจากท่านเซเมตอนโดนคำสาปข้าก็เลยอยากจะตอบแทนบุญคุณน่ะ จากนี้ไปก็จะขอทำหน้าที่ในฐานะผู้สนับสนุนเจ้าให้เต็มที่เลยนะ ว่าแต่เมื่อกี้เนี่ยเจ้ากำลังคุยกับใครอยู่หรือเปล่าอ่ะ
เอ๊ะ เอ๊ะ
ข้าเองข้าเองคนที่คุยกับมาซาฮิโร่ก็คือตัวข้าเองแหละอ้าวมองไม่เห็นเหรอไม่น่าเสียดายเนอะทั้งที่มีเรื่องอยากจะคุยด้วยเยอะแยะแท้ๆเลยนั่นนี่ว้าย
นี่
อ๋อเป็นอะไรไปเหรอ
เออเออคือว่าข้าเมื่อยไหล่นะครับ
โอ้ยเนี่ยเจ้ามาซาฮิโร่ใจร้ายอ่ะ
เมื่อครู่นี้ข้ากำลังฝึกท่องคาถาและมนตราอยู่นะขอรับเสียงที่ท่านได้ยินคงเป็นเสียงนั้นมั้งขอรับ
อย่างนี้นี่เองอะ ฝึกฝนตนเองเอาไว้ไม่เลือกสถานที่งั้นสินะ สมกับเป็นหลานชายของท่านเซเมจริงๆเลย
อ๋อ หลานเหรอ อ๋อ ขอบพระคุณขอรับ
ไม่เป็นไรหรอก ยังไม่ชินน่ะก็เป็นแบบนี้ละ
โมะ
อะ อะไรเหรอ
ยูกินาริเนี่ยเป็นคนดีจริงๆนะ
<laughs> ไม่มีอะไรขอรับ
เจ้าจะเข้าไปทำงานในกรมโอนเมียตั้งแต่พรุ่งนี้ใช่ไหมะ ถ้ามีเรื่องไม่เข้าใจแล้วก็มาถามก็ได้ทุกเรื่องเลยไม่ต้องเกรงใจนะ เขาเป็นอะไรไปเหรอมีอะไรหรือไง
เปล่าขอรับไม่มีอะไรขอรับ
แล้ววิธีบรรลุนิติภาวะก็ต้องไปพบท่านมิจินางะและยังเครียดกับเรื่องวุ่นวายทุกวันเลยนี่นา การพักผ่อนก็จำเป็นเหมือนกันนะ
ขอรับ
ไปพบกันใหม่นะ
อ่ะ นี่
ยอยอุ้ยมันเจ็บนะ
มกคุง
ฮะ ไม่เลวเลยใช่ไหมล่ะโดยเฉพาะท่าตีลังกาหนึ่งรอบนั่นน่ะปีศาจตนอื่นไม่มีทางเลียนแบบข้าได้แล้วขอบอก
เกิดไปสะดุดหมวกเอโบชิจนพับลงมาจนท่านยูกินาริรู้เขาจะทำยังไงเล่า
ข้าก็อยากจะให้เขารู้ตัวสักนิดอยู่เหมือนกันนั่นแหละน่าแต่ไม่เห็นจะได้เรื่องเลย
เฮ้ย
เป็นไรไปเหรอมาซาฮิโร่หรือว่าไม่สบายยูกินาริก็บอกเหมือนกันนี่นาว่าเจ้าน่าจะไปพักซะบ้างอะนะ
เฮ้ย เฮ้ย ข้ารู้สึก เหมือนกับว่าต้องวิ่งไปโน่นมานี่จนหมดวันอย่างนั้นแหละ
นั่นสินะ ถูกใช้ให้ทำธุระจิปาถาตลอดเลยเด็กฝึกงานก็ลำบากแบบนี้แล้วเนาะ
เฮ้ย ฮะ
สถานที่ซึ่งมีจิตอาฆาตแค้นของคนมารวมกันอยู่ในวังหลวงเนี่ยมีพวกผู้ผีปีศาจอยู่เยอะแยะเลยนะ
แม้แต่ในกรมอนเมียวที่มีอนเมียวจีฝึกฝนวิชากันอยู่ก็มีสัมภเวสีแบบนี้เหมือนประชดกันเลยฮะ
แต่เอาเหอะถ้าไม่ก่อความเดือดร้อนก็ดีไป แล้วพวกที่อ่อนแอนะเขาก็ปล่อยไปแบบนี้แหละ
เออท่านมาซาฮิโร่จะไปหอเอกสารใช่ไหม
ขอรับ
ขอโทษทีนะข้าขอฝากมดอักษรพวกนี้ไปคืนให้ทีได้ไหม
เออขอรับโอ้ย
เอ่อโทษทีนะช่วยเอานี่ไปด้วยกันแล้วกัน
โอ้ยหนัก
แล้วก็ช่วยเอาสมุดภาพนี่ไปคืนให้ด้วยได้ไหม
เออพยายามก็นะพอเด็กฝึกงาน นี่มืดค่ำแล้วยังไม่กลับบ้านอีกเหรอ
อีกนิดเดียวนะ เอกสารเกี่ยวกับวิญญาณร้ายที่คอยรังควานจักรพรรดิแต่ละรุ่น อุตส่าห์ได้อยู่ในกรมอนเวียวทั้งทีต้องขออ่านสักหน่อยแล้ว
ฮะ
อะไรอะกลิ่นไอแบบนี้มันรู้สึกเสียวาบยังไงก็ไม่รู้
ใช่ข้าก็รู้สึกเหมือนกัน
มาจากทางตำหนักที่ประทับขององค์จักรพรรดินี่
ไฟไหม้สินะ
ดูก็รู้แล้วนะ
แต่ว่าท่าทางจะไม่ใช่ไฟไหม้ธรรมดาเลยละ
เอ๊ะ
จุดที่เป็นต้นเพลิงนะคงจะเป็นจากตำหนักเซเรียวแล้วก็ลามไปทางวังหลังอะ
แย่แล้วล่ะ
มาซาฮิโร่ตั้งสมาธิเพ่งจิตดูสิในบรรดาจิตของมนุษย์ที่กำลังสับสนวุ่นวายอยู่น่ะมีอย่างอื่นปะปนอยู่ด้วยนะ
อืม
ノーボアラタンノタラヤーヤサラバラタサダナン。
ไอปีศาจนี่
ของแบบนั้นนะเขาเพิ่งจะเคยเห็นนี่แหละ แต่กลิ่นไอแบบนี้มันคุ้นๆนะ
ฮะที่ตำหนักฮิงาชิซันโจ อ๋อ อ๋อ
เป็นอะไรไปเหรอมาซาฮิโร่
มีอมนุษย์อยู่ด้วย
ที่ตำหนักมิจินางะเหรอ
ก็เจ้าเคยบอกว่ารู้สึกถึงอะไรบางอย่างไม่ใช่เหรอ หรือว่าจะเป็น
ท่านมาซาฮิโร่
ฮะ
เป็นอะไรไปอะทำไมถึงรีบร้อนอย่างนั้นน่ะ
ท่านมิจินางะล่ะ
ถ้าเราจะออกไปเหมือนกัน เมื่อคุณได้รับแจ้งเรื่องไฟไหม้ในวังหลวงอะท่านก็เลยเตรียมตัวเข้าวัง
ฮะ อ๋อ
ท่านมาซาฮิโร่ต้องขออนุญาตก่อนนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเจ้าจะไปไหนน่ะ
ฮะเขตอาคมของท่านปู่ถูกทำลายแล้ว
อ๋อมาซาฮิโร่
ไม่ได้นะอย่าออกมา
ナウマクタンマンダセンダマカラサラタラタカン。
เหล่าทหารหานักรบกล้าชาญศึกจงมาตั้งแถวเบื้องหน้าข้าณบัดนี้ยอ
เมื่อกี้ คืออะไรอะ
ไม่รู้เหมือนกัน แต่คงจะเป็นอมนุษย์ ฮะ อ๋อ
ฮะ
เออเออเออขอขอโทษ
เอ้ย
เออข้าว่าคงจะไม่เป็นไรแล้วล่ะไว้ค่อยเรียกท่านปู่มาที่นี่ แล้วให้กางเขตอาคมให้แข็งแกร่งกว่าเก่าซะเท่านี้ก็ไม่มีใครทำอะไรท่านหญิงที่หนึ่งได้แล้วแล้วนะอ๋อ เอ๊ะ
อากิโกะ อย่าเรียกข้าว่าท่านหญิงที่หนึ่งสิอากิโกะจ้ะมาซาฮิโร่
อาอากิ โกะ
ขอบคุณมากนะที่ช่วยข้าไว้
เออ
ท่านมาซาฮิโร่ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย
อากิโกะปลอดภัยใช่ไหม
ท่านพ่อ ท่านยูกินาริ ไม่ต้องห่วงเจ้าค่ะ มาซาฮิโร่น่ะช่วยกำจัดปีศาจร้ายให้แล้วเจ้าค่ะ
ฮะ
เขาเก่งจริงๆนะเจ้าค่ะ มาซาฮิโร่จะต้องเป็นอนเมลจิชั้นยอดได้แน่ๆเจ้าค่ะ
ขอบใจมากนะมาซาฮิโร่ สมกับเป็นหลานของเซเมจริงๆ
เออขอรับ หลานของเซเมงั้นเหรอ อืม
อืม เหตุไฟที่ไหม้วังหลวงยังไม่กระจ่างชัดสินะ เมื่อคืนก็ไม่มีลางบ่งบอกเหตุและยังมีไฟลุกขึ้นมาจากที่ซึ่งไม่มีเชื้อเพลิงด้วยแล้ว ว่าแต่ว่าไม่น่าเชื่อนะว่าคนที่ตามไปจนถึงตำหนักฮิงาชิซันโจจะมีแต่มาซาฮิโร่นะ <laughs> ดูท่าคงจะยุ่งยากเอาการละนะ
อ่า มิจินางะอุตส่าห์จะจัดเลี้ยงฉลองขอบคุณทั้งทีดันปฏิเสธซะงั้นน่ะ แต่ว่านะ อย่างน้อยก็น่าจะยอมให้เขาเอารถไปส่งไม่ใช่หรือไงเล่า
ได้ไงกันเล่า เราเข้าไปในตำหนักของเขาโดยไม่ได้รับอนุญาตถึงจะโดนลงโทษอย่างหนักก็ไม่มีสิทธิ์ร้องอุทธรณ์ด้วยซ้ำไปนะ
ก็ข้าไม่อยากเดินกลับนี่นะ
นี่มก
เออ จากท่านหญิงอากิโกะแทนคำขอบคุณนี่เจ้าค่ะ
ฮะ
อู้ยยิ้มปั่นใช่นะ
เอ๊ะ
เมื่อกี้เจ้าทำหน้าเป็นปลื้มสุดๆเลยนี่ค่ะเห็น
เปล่านะแค่แค่รู้สึกว่ามันหอมดีอ่ะ
วันนี้ได้ทำเท่ต่อหน้าท่านหญิงเขาจะคิดแบบนั้นอยู่ละสิใช่ไหมฮะรู้ทันน่ะ
เฮ้ย เฮ้ยข้าไม่ได้คิดไปหน่อย
ยัย โอ้ยเอาเหอะที่จริงถ้าไม่มีข้าแล้วก็คงไม่มีทางราบรื่นขนาดนี้หรอกน่า
ไม่ใช่อย่างนั้นซะหน่อย